ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยณภัทรชัยประกรณ์วงศ์นะคะ ขณะนี้นะคะก้อยเรียนอยู่ชั้นปีที่ 3 นะคะ คณะสหเวชศาสตร์สาขาโภชนาการและการกำหนดอาหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ก็ก้อยนะคะ วันนี้นะคะจะมาแชร์เพื่อให้ความเชื่อมั่นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ agel นะคะ ตัวที่จะมาแชร์ในวันนี้นะคะ ก็คือตัว Umi ตัวสีเขียวนะคะ ที่เห็นบนหน้าจอนะคะ อยากจะถามทุกท่านอย่างนี้ค่ะว่าใครในที่นี้บ้างคะที่รู้จักโรคธาลัสซีเมียหรือโรคโลหิตจางช่วยยกมือขึ้นนิดนึงค่ะ โอ้เยอะค่ะก็นี่นะคะก้อยนี่นะคะ ก็จะเห็นจากในรูปนะคะ ถัดไปนะคะก็คือ นะคะก้อยจะต้องรับเลือดมาตั้งแต่เด็กนะคะ อย่างที่เห็นในภาพนะคะ จะต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่ทุกๆ3 อาทิตย์นะคะ เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กนะคะ ตอนนี้ก็ยังต้องทำอย่างนี้อยู่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ นอกจากที่เป็นโรคนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ภูมิต้านทานของก้อยตกค่ะ ก้อยก็จะต้องมีอาการป่วยอยู่ทุกๆ3 อาทิตย์นะคะ แล้วก็ต้องขาดเรียนค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ การรับเลือดอย่างนี้เนี่ยมันก็มีผลเสียต่อร่างกายค่ะ ก็คือว่าจะมีปริมาณธาตุเหล็กเกินนะคะ ซึ่งทำให้ตัวก้อยเองเนี่ยอวัยวะภายในเนี่ยทำงานผิดปกตินะคะ ก้อยจะต้องฉีดยานะคะที่เห็นอุปกรณ์นะคะ ก็คือเป็นเข็มฉีดยากับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ทุกๆวันเว้นวันนะคะ ต้องฉีดคาไว้นะคะ โดยมีเข็มกับเครื่องติดตัวเนี่ยเป็นเวลา 12 ชั่วโมงนะคะ ทุกวันเว้นวันค่ะ โดยที่ ถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้เช้าก้อยมีเรียนตอน 8 โมงนะคะ ก้อยจะต้อง คาเข็มไว้นะคะ ตั้งแต่ 2 ทุ่มนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ เหมือนกับว่าทำให้เราเนี่ยมีอุปสรรคในการเรียนนะคะ เพราะเราต้องขาดเรียนไปโรงพยาบาล ขาดเรียนเมื่อเราป่วยนะคะ แต่ว่าเมื่อพี่โจนะคะได้มาทำธุรกิจ agel นะคะ ได้นำผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้ก้อยลองทานนะคะ เพียง 1-2 เดือนค่ะ เริ่มเห็นผลนะคะ อาการป่วยที่มีอยู่ทุกๆ3 อาทิตย์นะคะ หายไปค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็สามารถพิสูจน์ได้อีกว่า agel ดีกว่านั้นค่ะ สามารถยืดอายุการให้เลือดจาก 3 อาทิตย์เป็น 4 หรือ 5 อาทิตย์ได้โดยที่ตัวก้อยเองเนี่ยยังแข็งแรงอยู่นะคะ แล้วเมื่อก้อยเชื่อมั่นแล้วว่าผลิตภัณฑ์ของ agel ดีจริง จึงได้เข้ามาศึกษาและก็ลงมือทำไปพร้อมกับพี่โจนะคะ ลงมือทำอย่างจริงจังเพียงแค่พาร์ทไทม์ค่ะ เพราะว่าก้อยก็ยังเรียนอยู่ ในวันนี้ค่ะ ภาพแห่งความสำเร็จนะคะ ชีวิตนะคะเปลี่ยนไปเลยค่ะก้อยเนี่ยได้ประสบความสำเร็จไปพร้อมกับพี่โจนะคะสุดท้ายนี้นะคะก้อยอยากฝากอย่างหนึ่งค่ะว่า ในเมื่อก้อยมีความฝันเหมือนกันทุกท่านในที่นี้ก็มีความฝันเหมือนกันนะคะก้อยเชื่อว่าในเมื่อก้อยทำได้ขอให้ทุกท่านตัดสินใจและลงมือทำทุกท่านก็จะทำได้เช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
กับน้อง